เพื่อที่ส่วนกุศลเป็นทักษิณานุปทานถวายแด่อดีตเจ้าวาด มีพระครูสัทธาภินันท์ หลวงปู่เพื่อนพระครูสัทธาภินันท์หลวงพ่อประกวดพร้อมด้วยบุพการีว่านะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต จตุปัจจยานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากันเจวะ มาตาปิโต อาทีนันจา ยาตกานัง กาลกตานัง อุทิสทานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ลำดับต่อไป ขอได้เชิญสิบท่านดังต่อไปนี้ได้เข้าประเคนจตุปัจจัย หลังจากนี้นะครับบางสุกุลต่อครับ หนึ่งอาจารย์วิสาระกนกกรสองดรแกยูนโชคล้ำเลิศพร้อมด้วยน้องเอวาและน้องเอเทน สามคุณทันธารีจารุจิติวัฒน์ประธานกองทุนสตรี